ครับวันนี้ผมก็จะมายึดช่องของทีคิงนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนเทิงวิทยาคมนะคะ วันนี้ผมก็มาเรียนพิเศษของวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับนี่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  ตอนนี้ผมก็กำลังเทสแผ่นสไลด์นะครับ นี่นี่นี่บางมาก
จริงๆแล้วใครเป็นเจ้าของช่อง กลุ่มเราไม่มีต้นไม้เหรอทำไมต้องมาขโมยของคนอื่นด้วย
ของ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปไปเถอะ เอาอีนี่อ้าว คุณพี่ทำอะไรคะ
คือกำลังหั่นผักให้น้องต้นกินครับ
กูไม่แดก
ไม่รู้นี่นี่
แค่มัน
มันบางแล้วนะ
ใช่มันว้าวมาก
เดี๋ยวนะ นี่นี่
ไอ้ซัดอยู่ไหนวะ
มันฝาดน้อยๆอ่ะฝาดแบบ
อยู่เฉยๆดิกูจะซูม
น้อยมาก
อยากกินข้าว อยากกินข้าวครับ
ต้นมันซูมตั้งหน้าบ่ได้อีกควาย
เออแค่กูเหงาอ่อนสูงแล้วสูงแล้วเนี่ยสูง เฮ้ย
ขั้นตอนใต้ตรงนี้ก่อน เนี่ยเนี่ยสบายกว่า แม่นแล้ว
เหมือนคุณหมอแล้วสักอย่างจริงนะเอาจริง
ครับ ช่วงบ่ายเราก็จะมาทำเอออะไรนะ พอเลี้ยง
ขอเยอะเนี่ยตอนตอนกี่อย่างสักอย่างนะ
ไม่ใช่ เออเราจะทำตอนกิ่งกันนะครับไปไปดูกันเลย
ทางการเนี่ย
ที่เราจะได้กิ่งไม้
Two thousand years later.
ที่หายไปนานนะครับเพราะว่าคุณครูสอนแล้วเราไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าคุณครูไม่ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะครับผมต่อไปตอนนี้พวกเราก็จะมาฝาดน้ำให้น้ำมันแตกออกนะ นี้พวกเรากำลังจะเดินลงภาคสนามนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังใส่ถุงมืออยู่
ในสนามมีแต่ซีเมนต์
เราก็แกะเป็นเสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็
เหมือนผู้ใหญ่บ้านเลยอ่ะ
จะเป็น
เจ้าของช่องที่หน้าเราโทษชิบหาย บอกลาก่อนบอกลาก่อนบอกลา
วันนี้ผมก็จะไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราเรียนจบเราเรียนจบภายในวันเสาร์นี้แล้ว เราก็จะไปแล้วนะครับลาก่อนครับบ๊ายบาย
แย่ว่ะอีดอก
ก็ไปของ